BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งงานนะคะ คันนี้เป็น Chevrolet Colorado นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งเป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Raptor 55 วัตต์นะคะ พร้อม Daylight Two Step นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน LED แบบนี้นะคะ ไฟต่ำค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นกระพริบพร้อมกันนะคะ two step นะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ ค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ ค่ะ ขอทางค่ะ ค่ะ สนใจงานดีๆเนียนๆนะคะ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ